ตรงกลางกับตับ
อ่าตรงกลางนี่ตับนะครับ
ต่อกันยังไงเนี่ยครับ
นะนะเขาเรียกเส้นกลางตัวเลยนะครับกลางตัวตับเรานะครับถ้าหากว่าตรงอ่าเขาเรียกว่าโทษนะฮะตรงหลัง
ครับ ครับ ครับ
ตรงหลังเนี่ยตรงหลังเส้นนี้นะครับหลังหลังข้างหลัง
ครับ ครับ
นะครับด้านหลังศีรษะด้านหลังก็คือปัญหาของกระเพาะปัสสาวะ
ครับ อ๋อ ถ้าตรงนี้ก็เพาะปัสสาวะ
ใช่กระเพาะปัสสาวะนะฮะ
ครับ
ที่เชื่อมโยงกับไต
ครับ
ส่วนใหญ่พวกนี้ดื่มน้ำน้อย
ครับ
นะครับตรงขมับข้างๆเนี่ยที่ไมเกรนเนี่ยนะก็คือเส้นกระเพาะปัสสาวะกระเพาะอาหารกับถุงน้ำดี
สองข้างเลยหรือเปล่าครับ
ใช่นะฮะคุณได้เห็นไหมฮะนี่เส้นนี่เส้นกระเพาะอาหารนะครับมันจะขึ้นมาผ่านมานะขึ้นมาขึ้นมาที่ขมับเรา
ครับ ครับ ครับ
ที่ปากเราปากเบี้ยวตาเขนี่ก็คือกระเพาะอาหาร
ครับ
เนี่ย
อ๋อ พอเข้าใจละจริงๆคือนี่คือต้นเหตุที่จริงๆเลย
ใช่ใช่ ต้นเหตุของมัน
แล้วอย่างรักษาด้วยธรรมชาติบำบัดเนี่ย เห็นหมอแดงบอกว่าอันแรกคือต้องให้เปลี่ยนพฤติกรรม แล้วทำยังไงให้หายเร็วๆได้อีกครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีนวดเท้าก่อนนะ
ครับ ครับ ดีครับเล่าให้ฟังเลยกดกันยังไงบ้างครับ
ไมเกรนมาเนี่ยเราเรา จะนวดเท้าส่วนใหญ่จะนวดทั้งเท้าเลยเราจะไม่เน้นเราจะไม่เน้นส่วนหนึ่งส่วนใดที่เป็นมากๆนักนะแต่เราต้องทำให้เลือดลมเนี่ยหมุนเวียนทั้งระบบเรา
ครับ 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 เราเริ่มจากการนวดเท้าก่อนเลือดลมหมุนเวียนครับ
นะ ครับนวดเท้านะครับเพราะว่าไมเกรนเนี่ยมันเขาจะเจ็บปวดมากถ้าหากว่านวดตัวแล้วจะบางทีเขาทนไม่ไหว
เจ็บอย่างนั้นเลยครับ
เจ็บครับมันจะเลือดลมมันเดินไม่ได้มันอัดแน่นเลยโดยเฉพาะเส้นที่สันหน้าแข้งเนี่ยเขาจะเจ็บมากเพราะไมเกรนเนี่ยคือเส้นที่สันหน้าแข้งเนี่ยขึ้นมาเลย
ครับ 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 ครับ
นะครับนอกจากนวดเท้าแล้วนะครับแล้วต่อไปเราอาจจะให้นวดนวดเนี่ยนะนวดเท้ามั่งนวดตัวมั่งสัก
ครับ
สี่ห้าครั้งติดติดกันภายในสองอาทิตย์
ครับ นวดตัวนี่นวดตรงไหนของตัวบ้างนะครับ
นวดเราจะนวดทั้งตัวเลยครับนวด
ครับ
ร่างกายเราบอกแล้วร่างกายเราเป็นหนึ่งเดียวเราจะไม่นวดเฉพาะจุดเฉพาะจุดเราต้องการให้การหมุนเวียนเลือดลมได้ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้วิธีการนี่หูนะคุณเอนะหู
ครับ
นะหูเรานะหูนะ
นี่หูเทียมนะท่านผู้ชม มีจุดเยอะแยะเลย
นี่หู หูนี่ก็เป็นตัวแทนเหมือนกันนะครับเป็นตัวแทนร่างกายเราเหมือนกันเหมือนเท้าเหมือนมือ
ครับ ครับคืนครับ
หูก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะหูเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่ามีจุดมีจุดมากมายหกสิบกว่าจุดเราก็เรียกว่าวิธีการฝังเข็มหูคุณเอได้ยินไหม
ครับ
แต่เราจะไม่ใช้เราจะไม่ใช้เข็มนะครับเขาเรียกเขาเรียกก็นี่คือ
เอียซีด
เอซิดคือ
ครับ
คือเม็ดแม่เหล็ก เม็ดแม่เหล็กและเม็ดผักนะครับคือปกติเนี่ยเราจะติดที่หูนะที่หูเราเนี่ยนะเราก็จะเราจะจัดการติดตามจุดต่างๆจุดไมเกรนต่างๆเนี่ยนะครับหรือจุดกระเพาะเรานะครับ
ครับ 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 อ๋อ อย่างนี้มีจุดไมเกรนจุดกระเพาะครับ
อ้าวเราจะดูให้คุณเอเจ็บไหมเนี่ยนะนี่คือที่จุดกระเพาะอาหารนี่นี่ แล้วจุดแล้วติดแล้วเราคึงคึงให้กลับไปบ้านคึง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 นะครับนี่กระเพาะอาหารนะคุณเอนะ
โอ้เจ็บ โอ้ โอ้โห
นะ นะครับ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปนี่ผมจะเต็มหูแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วแล้วอันนี้อันนี้อีกข้างหนึ่งก็คือนี่คือจุดไมเกรนนะครับนี่นี่นะครับนี่ตรงนี้
ครับ ครับ
นี่
ตรงนี้ผมไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
น่าเจ็บนะก็ยังไม่เป็นไมเกรนใช่
แต่ว่าไม่ค่อยได้เป็นไมเกรนแต่กระเพาะอาหารเจ็บ
นะครับ ใช่เขาเรียกว่าจุดเขาเรียกว่าการฝังเข็มที่หูเราใช้เม็ดแม่เหล็กนะครับ
ครับ ครับ
เม็ดแม่เหล็กบ้างเม็ดผักกาดบ้างนะครับเข็มบ้างที่จะติดไว้ติดเพื่อให้เราได้กระตุ้นกระตุ้นเพื่ออะไรเพื่อให้ลมปราณนี่เดินเมื่อลมปราณเดินปั๊บอาการปวดจะค่อยๆคลายไป
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้วิธีการนี้ในการบำบัดรักษาคนไข้ไมเกรน
ครับอันนี้คือในกรณีที่บำบัด แต่สมมุติว่าท่านผู้ชมอาจจะยังไม่มีโอกาสเข้ามาหาหมอแดงวันนี้แล้วเริ่มเป็นไมเกรนแล้ว คุณหมอแดงแนะนำท่านผู้ชมได้ไหมครับ มีวิธีง่ายๆยังไงที่เขาทำเองที่บ้านที่จะช่วย ผ่อนเขาจากหนักเป็นเบาได้บ้างเนี่ยครับ
สังเกตดูนะฮะว่าเกินไมเกรนเนี่ยคุณจะต้องเป็นโรคกระเพาะ ลมในกระเพาะเต็มเลย
ครับ
ทำยังไงให้ลมในกระเพาะ ไม่มีก
ค็รับ
ต้องเอาออกก็อาจจะใช้อะไรใช้ยาระบายนะครับยาคลายเส้นมั่งยาระบายมั่งกับยากระสายเส้นมั่งถ่ายของเสียออกนะหาสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราถ่ายออกได้
เช่นเช่น
ก็อาจใช้พวกมะขามแขกก็ยังใช้ได้นะครับที่ใช้ระบายของเสียออกนะครับหรือไอ้พวก
ครับ ครับ
กระสายเส้นก็มีที่มีขายตามต่างจังหวัดนะ
กระสายเส้นมะขามแขกครับ
นะมะขามแขกหรือว่า
ยาถ่ายธรรมดาเลยได้นะครับที่ที่ซื้อครับ
ใช้ได้ฮะยาถ่ายฮะยาถ่ายทำอะไรที่มันถ่ายได้หรือการหรืออาจจะวิธีการดีท็อกนะเพื่อเอาของเสียออก
ครับ ครับ
และสมุนไพรในการช่วยย่อย
ครับ
ช่วยย่อยนี่เพื่อให้อาหารที่กินเข้าไปแล้วมันย่อยได้แล้วไม่เกิดลม
ครับเช่นเช่นเช่นขิงครับ
อาจจะมีขิง เอาขิงนี่ทุกคนต้องมีควรจะมีติดที่บ้านแล้วนะครับขิงเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่พืชที่มหัศจรรย์ตัวหนึ่งเลยนะฮะช่วยได้สารพัดช่วยย่อยช่วยขับลมต่างๆนะครับแก้อาเจียนก็เป็นไมเกรนโดยเฉพาะให้กินขิงกินขมิ้นนะครับเพื่อให้ย่อย
ครับ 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 อืม
และเพื่อให้ขับลมให้ลมได้เดินนะครับเมื่อเราย่อยดีไม่เกิดลมแล้วเราเอาลมออกไมเกรนจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ครับอันนี้คือวิธีผ่อนหนักเป็นเบาแต่ถ้ามาที่คลินิกปั๊บก็แน่นอนเลยก็จะนวดเท้าตัวขึ้นมา
ครับเราก็จะนวดนะเราจะนวดเท้าแล้วกับพร้อมกับปรับเปลี่ยนให้คุณปรับเปลี่ยนวิถีวิถีดำเนินชีวิตของคุณ
ครับ ครับ
นะครับพฤติกรรมที่เก่าที่เขาทำมาแล้วมันผิดนะครับมันจึงทำให้เขาเจ็บป่วยทำให้คุณต้องเจ็บป่วย
ครับ ครับ
นั้นสิ่งที่เราจะรักษาเราจะบำบัดเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราดำเนินชีวิตมาแล้วให้มันถูกต้อง
อืมครับ ครับเข้าใจเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าจากที่ได้พูดคุยกับคุณหมอแดงวันนี้เนี่ยไมเกรนเป็นโรคที่มีสาเหตุในทางธรรมชาติบำบัดนะครับแล้วก็คุณหมอแดงก็แนะนำว่าถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างน้อยในการกินน้ำเย็นนะครับเพื่อให้การย่อยดีขึ้นปั๊บอาการไมเกรนก็น่าจะลดลง แต่ถ้าไม่งั้นแล้วถ้าท่านเป็นไมเกรนอยู่แล้วแล้วก็เป็นหนักมากเลยบางทีการนวดต่างๆเลยเนี่ยน่าจะช่วยได้นะครับซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นแล้วว่าโรคไมเกรนไม่ใช่โรคสามัญเป็นโรคที่เกิดจากตัวท่านเองทำตัวท่านเองให้เป็นโรคไมเกรนใช่ไหมครับคุณหมอแดง
ใช่แน่นอน
ครับแน่นอนครับ สำหรับวันนี้เองเนี่ยเวลาของเรานะครับในช่วงของ Healthy Guide ช่วงนี้ก็หมดลงนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอแดงอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยให้ความรู้แปลกๆใหม่ๆมากมายเลยนะครับแล้วก็จะพบกับคุณหมอแดงวีรชัยวาสิกดิลกแห่งดิ_อโรคยาได้ที่ช่วง Healthy Guide นี่ทุกอาทิตย์เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณหมอแดงไปก่อน
ครับผมครับผม ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีก่อนครับ ท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามานะครับในรายการในช่วงต่อไปได้แก่ช่วงไกด์ทริปนะครับพบกับสถานที่สนุกๆกับน้องแอนครับ